สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูอัญชลีอีกเช่นเคยนะคะ พบกันวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายที่เหมาะกับฤดูต่างๆนะคะ อย่างเช่นฤดูหนาวเราจะใส่เสื้อผ้ายังไงคะ เราจะใส่ แบบบางบ้าง หนาๆหรือเราจะใส่ยังไงคะฤดูหนาวเด็กๆคิดไว้ก่อนนะคะ ฤดูร้อนเราควรจะแต่งกายยังไง นะคะ แล้วฤดูฝนล่ะ เราควรจะแต่งกายยังไงนะคะ เด็กๆคิดว่ายังไงคะ ฤดูร้อน เราจะใส่เสื้อผ้าแบบหนา ใส่เสื้อกันหนาวได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะไม่ได้ ถ้าได้เราก็ต้องไป ถ้าใส่เนี่ยเราก็ต้องคิดถึงน้ำคลองหรือว่าน้ำทะเลแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันร้อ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 นคราวนี้ถ้าฤดูฝนล่ะ เราใส่เสื้อผ้าบางๆ เราเปียกฝนเราเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ร่างกายของเราก็จะโดนน้ำเปียกแล้วก็ไม่สบายนะคะ เราควรใส่ยังไงในฤดูฝน เราจะต้องใส่เสื้อกันฝนถูกต้องนะคะ นะคะ แล้วก็ฤดูอีกฤดูหนึ่งก็คือ ฤดู ร้อนนะคะ ฤดูร้อนเราควรจะแต่งกายอย่างไรกับฤดูร้อน โอ้ยร้อนมากเลยร้อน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  ถ้าเราใส่เสื้อผ้าหนาๆเป็นไงคะ อืม ไม่ได้แน่เลยนะคะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันบางๆนะคะ เราจะได้คลายร้อนนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรที่เหมาะกับฤดูต่างๆ เดี๋ยวเราไปดู